นิทานอีสปจัดได้ว่าเป็นนิทานที่ลูกๆรู้จักกันเป็นอย่างดี ด้วยเนื้อหาที่ให้ความสนุกสนานและสร้างความเพลิดเพลิน อีกทั้งเนื้อเรื่องยังแฝงไปด้วยคติสอนใจ เพื่อให้ลูกๆซึมซับความมีคุณธรรม จริยธรรม และฝึกทักษะการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ หนังสือนิทานอีสปก่อนนอน ห้าสิบ เรื่อง เล่มนี้ได้สอดแทรกคติสอนใจ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกยุคทุกสมัย นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอในรูปแบบสองภาษา ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อให้ลูกๆได้ฝึกทักษะการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับนิทานสอนใจ ซึ่งจะทำให้การเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป Challenge ห้าวัน ห้าคืน หลับเต็มตื่นไปพร้อมนิทานอีสปห้าสิบ เรื่อง คืนที่หนึ่งลิงกับชายหาปลา เช้าวันหนึ่ง ชายหาปลาได้ออกไปวางอวนดักปลาที่แม่น้ำ เขาใช้เวลาตลอดช่วงเช้าในการตั้งอวน และเมื่อถึงตอนเที่ยง ชายหาปลาก็กลับไปที่กระท่อมของเขาเพื่อกินอาหารเที่ยง ลิงตัวหนึ่งซึ่งคอยเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ตลอดคิดว่า ตัวมันเองก็สามารถวางอวนเพื่อหาปลามากินเป็นอาหารได้เช่นกัน มันจึงไปหยิบอวนอีกปากหนึ่งที่ชายหาปลาวางไว้ที่ริมแม่น้ำขึ้นมาดู อย่างไรก็ตาม เจ้าลิงไม่รู้วิธีใช้อวน จึงได้แต่พลิกไปพลิกมาจนอวนพันตัวมันยุ่งเหยิงไปหมด และแล้วมันก็ก้าวพลาดตกลงไปในแม่น้ำ ด้วยที่อวนพันตัวมันอยู่ทำให้ไม่สามารถดิ้นเพื่อให้หลุดพ้นได้ และยิ่งมันพยายามดิ้นมากเท่าไหร่ อวนก็ยิ่งพันตัวมันให้ยุ่งมากขึ้น จนลิงหายใจไม่ออกและจมน้ำตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้อวดฉลาดอาจนำภัยพิบัติมาสู่ตนได้